วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวห้องพักนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว้าว ในฝันเลยเนี่ย ตามหามานานเจอแล้ว โคตรชอบเลยอ่ะอยู่ต่อ แต่หาที่นอนเจอละนี่ไงที่นอนของเรา เดี๋ยวคืนนี้เราจะเข้าไปนอนในตู้เสื้อผ้านะคะ เพราะว่านอนคนเดียวมันก็จะหวังเวงหน่อยก็ต้องเข้าไปแอบ แล้วก็มี Wi-Fi ด้วยนะคะ ปีกวิเวกคืนที่สองค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมนะคะแวะเข้ามาดักกันได้